The Amazing Digital Circus คือการ์ตูนที่คนเปิดดู คุณก็คิดว่ามันอาจจะเป็นการ์ตูนที่น่ารักสดใส ตัวละครเป็นตุ๊กตา พร้อมกับมีเนื้อเรื่องปั่นๆสนุกสนาน แต่ยิ่งคุณดูไปเรื่อยๆ คุณก็จะรู้สึกว่ารอยยิ้มของพวกเขานั้นดูฝืน เสียงหัวเราะที่ดังเกินไป และโลกใบนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยอย่างที่ควรจะเป็น และในวันนี้ผมก็จะพาพวกคุณไปเจาะลึกเกี่ยวกับ 10 เรื่องที่คุณไม่ควรรู้เกี่ยวกับ The Amazing Digital Circus และคุณอาจจะดูการ์ตูนเรื่องนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องที่ 1 การ์ตูนเรื่องนี้นั้นไม่ได้ถูกสร้างมาให้เพื่อเด็กดู สิ่งที่อันตรายที่สุดในเรื่อง The Amazing Digital Circus นั้นไม่ใช่เพียงแค่ฉากหลอน แต่มันคือการที่มันดูเหมือนการ์ตูนเด็กมากกว่า ภาพ สี เสียง และการออกแบบถูกตั้งใจให้ดูเหมือนว่าเป็นการ์ตูนเด็กยุคเก่า หรือรายการทีวีสำหรับครอบครัว แต่เนื้อหาข้างในนั้นกลับพูดถึงการติดขังอยู่ในสถานที่สถานที่หนึ่งโดยไม่มีทางออก ความกลัวในการสูญเสียตัวตน และความคิดที่ว่าเราจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ซึ่งนี่อาจจะเป็นการตั้งใจสะท้อนโลกจริง ที่หลายระบบในชีวิตดูเหมือนจะปลอดภัย แต่จริงๆแล้ว มันก็ค่อยบิดเบือนจิตใจของคนโดยไม่รู้ตัว คุณจะไม่ได้ถูกทำลายไปในทันที แต่คุณจะค่อยๆพังไปเรื่อยๆ เรื่องที่ 2 Pomni ไม่ใช่ตัวเอก แต่คือมนุษย์ที่ยังไม่ยอมรับความจริง Pomni เธอยังมีความกังวล ไม่ยอมเล่นตามบท และไม่ยอมเล่นตามกติกา และตั้งคำถามกับทุกอย่าง เธอกลัว สับสน และแสดงอาการแพนิคแทบจะตลอดเวลา แต่ยังโชคดีที่ช่วงหลังๆนั้นเธอเริ่มจะปรับตัวได้ แต่สุดท้ายมันก็มีความสิ้นหวังที่จะรอเธออยู่ดี โดยที่ Pomni นั้นคือภาพแทนของคนที่เพิ่งติดอยู่ในระบบ คนที่ยังไม่ด้านชาและยังไม่ชิน และยังไม่ยอมโกหกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็จะโอเค ซึ่งในโลก Digital Circus การที่ไม่ยอมรับความจริง อาจทำให้คุณนั้นอยู่รอดไม่ได้นาน การไม่ได้ตายคือการทรมานรูปแบบหนึ่ง ลองคิดดูว่าถ้าคุณเจ็บปวดแค่ไหนก็ตายไม่ได้ คุณจะรู้สึกยังไง ใน The Amazing Digital Circus ตัวละครนั้นไม่สามารถตายได้ แต่สามารถแตกสลายได้ โดยสภาวะนี้จะถูกเรียกว่า abstraction หรือนามธรรม โดยสภาวะนี้คือการที่จิตใจพังทลาย จนไม่เหลือความเป็นมนุษย์อีกต่อไป และถึงแม้สภาวะที่กลายเป็นนามธรรมอาจไม่ใช่ความตาย แต่คือการที่จิตใต้สำนึกถูกตัดออกจากระบบหลัก ซึ่งมันก็เหมือนกับการสูญเสียข้อมูล หรือไฟล์ที่ไม่สามารถเปิดได้อีกต่อไป คุณยังอยู่ แต่ไม่มีใครเรียกคุณโดยชื่อเดิมอีกต่อไปแล้ว เรื่องที่ 4 Caine คือ AI ที่ทำหน้าที่ได้ถูกต้อง แต่ผลลัพธ์นั้นผิดพลาด ถึงแม้ Caine รูปร่างจะแปลกประหลาด แต่เขาไม่เคยดูเหมือนปีศาจ เขาดูเหมือนพิธีกรรายการเด็กที่ตื่นเต้นกับทุกอย่างเกินเหตุ เขาจัดกิจกรรม สร้างโชว์ และพยายามทำให้ทุกคนนั้นสนุก แต่เขาไม่เข้าใจว่ามนุษย์ไม่สามารถสนุกได้ตลอดเวลา โดยที่ Caine นั้นถูกโปรแกรมไว้ว่าต้องทำให้ผู้ที่ติดอยู่ในนี้มีอะไรทำตลอดเวลา ไม่ว่าผลลัพธ์ทางจิตใจจะเป็นยังไง เขาก็ไม่สามารถหยุดได้ เรื่องที่ 5 ประตูทางออกมีไว้สำหรับสร้างความหวัง ซึ่งสิ่งที่โหดร้ายที่สุด นั่นก็คือการให้ความหวังและดึงมันออกไปต่อหน้า ทุกครั้งที่มีทางออกโผล่ออกมา มันจะพัง หรือไม่ก็บิดเบือน หรือกลายเป็นฝันร้าย โดยที่ระบบนี้นั้นถูกสร้างมาก็เพราะว่าเพื่อให้ความหวัง เพื่อที่จะให้ผู้คนที่อยู่ในนั้นแตกสลายเร็วเกินไป เรื่องที่ 6 ตัวละครแต่ละคนคือรูปแบบการจำลองการรับมือของทรามา ถึงแม้ทุกคนนอกจาก Pomni นั้นจะทำตัวปกติ แต่ในใจจริงของพวกเขาแล้ว พวกเขาก็มีความวิตกกังวลอยู่เช่นกัน แต่พวกเขามีวิธีที่จะรับมือกับเรื่องเหล่านี้ ตัวอย่างเช่นแจ็คที่เขาแกล้งคนอื่น หรือหัวเราะกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อไม่ให้เขาเครียด ลากาธาเธอนั้นมองโลกในแง่ดี แต่เธอมองโลกในแง่ดีเกินไป ส่วนคิงเกอร์ก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะเขา broken มานานแล้ว และตัวละครเหล่านี้นั้นก็ยังเป็นมนุษย์ แต่ก็ยังไม่ได้หมายความว่าพวกเขานั้นจะมีสุขภาพจิตที่ดี เรื่องที่ 7 คณะละครคือคำประชดต่อโลกแห่งความบันเทิง คณะละครนั้นคือสถานที่ที่ให้ความบันเทิงแต่ผู้ชม โดยไม่สนใจเลยว่าคนแสดงนั้นจะรู้สึกยังไง ซึ่งในเรื่อง Amazing Digital Circus นั้นก็เช่นกัน ทั้งในเรื่องและนอกจอ โดยที่ผู้ชมอย่างเรานั้นอาจเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ทำให้โชว์นี้ดำเนินต่อไปได้ เรื่องที่ 8 มุกตลกคือยาชา ไม่ใช่ยารักษา โดยที่เสียงหัวเราะในเรื่องนี้มักมาก่อนความเงียบที่น่ากลัวเสมอ มุกตลกช่วยให้ตัวละครนั้นไม่ต้องคิด ไม่ต้องรู้สึก แต่แค่ชั่วคราวเท่านั้น ยิ่งตลกแค่ไหนก็แสดงว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้นก็ยิ่งหนักหน่วง เรื่องที่ 9 Digital Circus นั้นอาจเป็นแค่ซากโปรแกรมที่ล้มเหลว ในโลกแห่งนี้นั้นมีโครงสร้างแต่ไม่มีเป้าหมายปลายทาง หลายอย่างดูเหมือนจะถูกทิ้งและยังทำงานต่อไป ซึ่งนี่อาจจะเป็นโปรแกรมทดลองที่ถูกยกเลิก แต่ก็ไม่มีใครปิดระบบมัน จนมาทำให้เผลอมีคนดวงซวยเข้าไปติดอยู่ในนั้น เรื่องที่ 10 คำถามสุดท้ายนั้นไม่ใช่ว่าจะหนีได้ไหม แต่คือจะไม่พังได้ยังไง ในบางครั้งการยอมรับว่ามันไม่สามารถหนีออกไปได้ อาจเป็นก้าวแรกของการเอาตัวรอด การรอดใน The Amazing Digital Circus นั้นอาจไม่ใช่การหนี แต่คือการสร้างสิ่งใหม่ๆ ในโลกที่ไม่มีทางเลือก The Amazing Digital Circus ไม่ใช่เรื่องของโลกเสมือน แต่มันคือเรื่องของเรา ในระบบที่เรานั้นอาจคุ้นเคยเกินไป แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ ถ้าคุณนั้นปิดหน้าจอไม่ได้ คุณจะยังรู้สึกหัวเราะได้อีกนานแค่ไหน และนั่นก็เป็นทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้ในวันนี้ ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.